เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าสมมติว่าค่าแรงเราปรับขึ้นมา 450 บาท
ไล่แขกเลย
ทั้งประเทศจริงๆไล่แขกใช่ใช่ค่ะเท่ากับเราผลักไสนักลงทุนไปอยู่คู่แข่งเราทันที
ผมใช้คำว่าไล่แขก ใช่ และ export ด้วย
อ๋อ
export ด้วย
ค่ะ
ก่อนกลับมา300 บาทได้ไหมเพราะมัน
ดีดีค่ะดีค่ะ
นะ ตอนสมัย300 บาทเนี่ยคุณขึ้นมาไม่มีอะไรมีที่ฮะผมอยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ อันนี้คือแบบโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยผมตอนนั้นผมเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยใช่ไหม
อ่าค่ะ
นำขบวนเนี่ยนำขบวนเลยไปพบรัฐมนตรีแรงงานสมัยนั้น
ค่ะ
นะไปพบท่านรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ด้วยนะ
ค่ะ
ไปบอกผลกระทบมันโอ้โหเยอะแยะหมดตอนนี้รัฐบาลเขาก็ดันจะเป็นนโยบายคล้ายๆแบบเดียวกัน
อืม โมเดลเดียวกันเลย
โมเดลกัน
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นแชมป์ส่งออกของภูมิภาคเลยนะเอเชียแปซิฟิก
อืม ค่ะ
วันนี้เราเสียแชมป์ไปเวียดนามหลายขุมแล้วและเสียแชมป์ไปนานแล้วนะ
ค่ะ
แล้ววันเวียดนามยังโตวันนี้เราก็ติดลบไปนะส่งออก
อันนั้นคือเป็นผลพวงของขั้นขึ้นค่าแรง 300
ให้เลยครับ
แล้วถ้ารอบนี้450
เราเสียอุตสาหกรรมการเมนต์
อ่า
ซึ่งเป็นแชมป์อุตสาหกรรมเสื้อผ้าอุตสาหกรรมปลากระป๋องอะไรพวกนี้ไปหมดเลย
เรื่องเสื้อผ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคุณไปดูเองไม่แต่เสื้อผ้าที่ขายในประเทศไทยลองไปดูข้างหลังดูนะ
อืม Made in เวียดนาม
ไม่ได้เวียดนาม
ใช่
รองเท้าเดี๋ยวนี้เป็นเวียดนามหมด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เราเสียเรื่องการลงทุนใหม่
ค่ะ
เรื่องการลงทุนเนี่ยเวียดนามถ้าผมจำไม่ผิดนะ โตกว่าเรา 1.8 เท่า
อื
คือเขาแซงไปแบบ
ม เขา
หมดเลยอ่ะ
ก้าวเราไปหลาย
ที่แพ้เราชนะเขาท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ
อืม
คือเขาสู้เราไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับ
ค่ะค่ะ
เขาสู้เราไม่ได้
คุณธนิตในพูดถึงเรื่องของ300ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะสามารถมาเป็น บทเรียนสำคัญได้ถ้าเทียบกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตอน300บาทในตอนนั้นกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าขึ้น450บาท
ครับ
มันจะใกล้เคียงกันหรือมากกว่าหรือยังไงคะ
คล้ายๆกัน
อืม
นะคล้ายๆกันแต่ผม โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าอาจจะหนักกว่า เพราะว่าภูมิคุ้มกันเรายุคนู้นกับยุคนี้ไม่เหมือนกันยุคนั้นเรายังแข็งแรง
อืม เศรษฐกิจเราใช่ไหมคะ
เรายังแข็งแรง
ค่ะ
นะ แล้วก็ยุคนี้เนี่ยเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน
อืม
ใช่ไหมเราคู่แข่งมากขึ้นเพราะตอนนั้นเวียดนามก็เพิ่งฟื้น
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้คู่แข่งเราก็แข็งแกร่งมาก
ตอนนั้นเวียดนามยังไม่ได้ตั้งโรงงานมากมายอย่างนี้วันนี้เขาพร้อมไง production เขามาเลยมาเลยเขากดปุ่มไอ้งวดนั้นเนี่ยยังต้องตั้งโรงงานอีกปี2
อืม
ปี
คือเขาก็เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มแหละแต่
ใช่ไหมแต่งวดนี้เขาพร้อม
อืม
เดี๋ยวนี้เขายิงนะโรงงานเล็กๆเขาไม่เอานะเครื่องจักรกระจอกไม่มีเทคโนโลยีเขาไล่เลยนะ
โอ้ หล่อเลือกได้เลยตอนนี้เนี่ย
เวียดนาม ตอนนี้เขาเลือกใช่ไม่ใช่คุณจะนึกจะไปก็ไปนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มันก็เป็นคล้ายๆกันว่านโยบายรัฐบาลสั่งตรงมาถึงแม้จะมีไตรภาคีคือต้องบอกก่อนนะว่า
อืม
ไอ้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนมันขึ้นไม่ได้มันต้องไปผ่านไตรภาคีด้วยกฎหมายด้วยพระราชบัญญัติ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าพูดก่อนแล้วไปบอกข้างหลังนี่ผมไม่รู้ถูกกฎหมายป่ะนะ
ค่ะ
ที่มาชี้นำ ใช่ไหมนะก็มีกลไกลูกจ้างนายจ้าง
ค่ะ
รัฐบาลคราวนี้
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ย หัวหน้าเขาประธานที่ประชุมเนี่ย
ค่ะ
คือปลัดกระทรวงแรงงาน
อื
ปลัดกระทรวงแรงงานแล้วก็รู้แล้ว
ม ค่ะ
ใช่ไหมถ้าการประจำ
ค่ะ
เวลาเขาต้องการอะไรเขาก็ซิบ เขาก็กระซิบปลัดก็ท่านก็เข้าไปกระซิบต่อเอ้ยผมไม่ได้หมายว่าปลัดคนปัจจุบันนะ
อืมอืม
อันนี้โดยตำแหน่งนะ
โดยตำแหน่งที่
โดยตำแหน่งใช่ไหม
ค่ะ
นั้นลูกจ้างเขาก็ไอ้นี่ดีกว่านี่ นะ 2 ใน
อืม
3ก็ชนะ
อืม
แต่ว่าประเทศไทยเราก็แปลกนะเราอยู่กันลอมชอม
ค่ะ
ที่แบบ aggressive เกินแบบไม่ฟังกันเลยเนี่ยก็คือ300 บาทและอาจจะเห็นยุคนี้
ค่ะ ยุคนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีแบบนั้นไหมคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขาก็หาเสียงและเขายังคงยืนยันว่ายังไงก็ต้อง450 บาทใน100 วันให้ได้อะ
ก็แกไปที่ไหนก็เมื่อวานเห็น2 วันก่อนไป
ปากน้ำไปปากน้ำ
ใช่ปากน้ำแล้วก็คุยกับสภาหอการค้าใช่ไหมใช่ไหมก็ยัง
ใช่สภาการค้าค่ะ
มีความรู้สึกว่าพูด ทางสภาหอก็พูดไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่
อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าพรรคเพื่อไทยออกมาชัดเจนว่า
ค่ะ
เขาเดินหน้าเรื่องนี้เพียงแต่ว่าจะมาทบทวนผลกระทบอะไรพวกนี้คงเดินหน้าแต่ไอ้เรื่องผลกระทบนี่นะผมอัดอั้นนะพูดนิดได้ไหม
ค่ะ เออ เชิญค่ะ
คุณบอกว่าคุณมาชดเชยนี่พวกเราเมื่อกี้ก็ขอนะ คุณอะไรในทีวีเนี่ยมาขอให้ชดเชยคือชดเชยลดหย่อนภาษีเนี่ย
ใช่ พอไหมคะ
คุณคิดดูนะไอ้ลดหย่อนภาษีเนี่ยแสดงว่ามันมีภาษีให้เสียมันมีกำไร
เออฮะ
ถ้าคุณขึ้น400 500เลยมีกำไรคุณไม่ต้องไปลดหย่อนให้เขาว่าเขาอยู่ได้
เออ
ใช่ไหม
อ่าค่ะ
ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณบอกประกันสังคมมันได้กี่สตังค์อ่ะแล้วคุณจะช่วยได้เท่าไหร่เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยลูกจ้างเขาก็อยู่ในไตรภาคีเหมือนกันนะเขาไม่ยอมหรอกมาแตะของเขาอะตอนสมัยน้ำไอ้อะไรนะไอ้โควิดเนี่ยเขายังกว่าจะได้นี่โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นขอร้องเลยนะอย่าไปให้เรื่องลดหย่อน
ค่ะ งั้นถามต่อว่าแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขาจะต้องเดินหน้าจริงๆเพราะเขาแบบก็ไม่ได้หาเสียงเอาไว้แบบนี้แล้ว มาตรการในการจะเยียวยาผู้ประกอบการควรจะเป็นแบบไหนที่จะตรงจุดคะ
หนึ่งก็คือส่งเสริมให้เอกชนเข้าถึงเทคโนโลยี เป็นทางออกอันเดียวประเทศไทยจากนี้ไป
อืม
เป็นทิศทางของค่าจ้างเพราะว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ทำสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปทุกชุดเข้ามาเนี่ยจะหาเสียงด้วยค่าจ้าง800 900 1,000 2,000 เพราะเขาไม่ได้จ่ายไงพรรคการเมืองไม่ได้จ่าย
คือจะเอาเรื่องนี้เป็น ถูกถูกค่ะ
ยูจ่ายยูมันมีหลายคนไง
ถูก ถูก
นายจ้างกระจอกงอกง่อยก็เยอะนะ
อืมอืม
นายจ้างเราส่วนใหญ่เนี่ย800,000 กว่ารายเนี่ยเป็นรายย่อย
ค่ะ อืม
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ทำมีข่าวเยอะแยะไปหมดเนี่ยแต่มี 1,400 บริษัทเองนะ
อืม
ที่อยู่ในมหาชนเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมไอ้ 800,000เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ต่อไปเนี่ยนโยบายเวลาใครมาก็จะมาใช้นโยบายนี้เพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณจะมาช่วยที่บอกเนี่ยคือต้องไปเทคโนโลยี
ในการหาเสียง